อาจารย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นักวิชาการสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดลอดีตสสพรรคอนาคตใหม่ เข้าพบกับพนักงานสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรเมืองเชียงใหม่เพื่อขอทราบรายชื่อนักศึกษาที่ถูกออกหมายจับหลังจากที่มีการจับกุมนายอานนท์นำพาและนายประสิทธิ์ครุธาโรจน์นักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่และมีกระแสข่าวว่ามีการออกหมายจับนักศึกษาจำนวนหนึ่งในข้อหาฝ่าฝืนพรกสถานการณ์ฉุกเฉินแต่ไม่ได้เปิดเผยรายชื่อว่ามีใครบ้างและข้อหาอะไรทำให้นักศึกษาหลายคนนะครับเกิดความกังวลจึงต้องการให้ตำรวจเปิดเผยรายละเอียดเพื่อเตรียมความพร้อมในการรับทราบข้อกล่าวหาและการประกันตัวนะครับ การชมรมวาทศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะครับมีการออกแถลงการประณามการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ในการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้รัฐบาลแสดงความรับผิดชอบแล้วก็เรียกร้องให้ใช้หลักสันติวิธีด้วยนะครับ
ค่ะส่วนช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะมีหลายจังหวัดในภาคเหนือนะคะคุณธีรเดชคะ
ครับ
มีการจัดการชุมนุมแสดงออกทางการเมืองค่ะโดยที่อำเภอเมืองลำปางพบว่ามีประชาชนในนามกลุ่มพิราบขาวเพื่อมวลชนลำปางรวมตัวกันจัดกิจกรรมคู่ขนานบริเวณข่วงนครลำปางหรือว่าสวนสาธารณะ5แยกของนาฬิกาโดยมีตำรวจเจ้าหน้าที่ชุด EOD ค่ะเข้าไปดูแลความปลอดภัยป้องกันการสร้างความวุ่นวายจากบุคคลที่เห็นต่างที่อาจจะเข้ามาในพื้นที่แล้วอาจจะเกิดเหตุวุ่นวายกระทบกระทั่งกันขึ้นนะคะส่วนที่บริเวณสวนตุงและโคมเชียงรายค่ะมีเยาวชนนักเรียนนักศึกษาร่วมกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองมีการจัดกิจกรรมผูกโบขาวค่ะแล้วก็ไปเขียนข้อความให้กำลังใจผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมนะคะโดยมีตำรวจกระจายกำลังดูแลความปลอดภัยในรอบพื้นที่ก่อนที่จะยุติการชุมนุมไปในเวลา 19 นาฬิกาเมื่อคืนที่ผ่านมานี้ด้วยนะคะ
ครับขณะที่กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับก็ร่วมใจกันใส่เสื้อดำ พร้อมกับเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือเพื่อให้กำลังใจกลุ่มผู้ชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร หลังจากที่ถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปสลายการชุมนุม ขณะเดียวกันได้อ่านแถลงการประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ที่อ้างว่าใช้ความรุนแรงกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งถือเป็นการคุกคามประชาชนพร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลและผู้เกี่ยวข้องกับการสลายการชุมนุมยุติการใช้ความรุนแรงในรูปแบบต่างๆและหยุดคุกคามประชาชนในทันที เช่นเดียวกับกลุ่มนักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็รวมตัวกันที่บริเวณหน้าศูนย์อาหารและบริการหนึ่งหรือว่าคอมเพล็กซ์เพื่อให้กำลังใจผู้ชุมนุมที่กรุงเทพมหานคร พร้อมกับแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการชู3นิ้วประณามการกระทำของเจ้าหน้าที่ ขณะเดียวกันแล้วนะครับยังเรียกร้องให้ปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุมเนื่องจากว่าการเคลื่อนไหวทางการ เป็นสิทธิ์และเสรีภาพที่ประชาชนพึงทำได้ และการจับกุมแกนนำถือว่าเป็นการคุกคามและลิดรอนสิทธิมนุษยชนตามหลักสากลนะครับ ครับ
ทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ขวัญใจอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะก็มองว่าเหตุผลที่นักศึกษาชุมนุมนั้นเป็นเหตุผลเดียวกับทางกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่ชุมนุมทั่วประเทศแม้การเคลื่อนไหวยังไม่สามารถกดดันให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกในระยะอันสั้นได้แต่ก็อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไม่ช้าก็เร็วนะคะ
ครับทั้งนี้รัฐบาลควรรับฟังเสียงผู้ชุมนุมซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่และไม่ควรใช้กำลังปราบปรามผู้ที่ออกมาเคลื่อนไหวเพราะอาจจะสร้างความเกลียดชังเพิ่มขึ้นและก็นำไปสู่เหตุการณ์รุนแรงที่ไม่คาดคิดได้นะครับอย่างต่างประเทศนะฮะ UNHCR เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะฮะว่ามีความกังวลเรื่องของการควบคุมตัวและก็การจับกุมนักกิจกรรมรวมทั้งผู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนหลายคน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็รวมถึงผู้เข้าร่วมในการประท้วง และบอกว่าตัวเลขล่าสุดนะที่ว่า UNHCR เนี่ยนะครับเขาสามารถรวบรวมรายชื่อว่ามีผู้ถูกจับกุม57 คนนะฮะระหว่างวันที่
ค่ะ
13 ถึง 16 ตุลาคม และบอกว่าในจำนวนนี้เนี่ย6 คนได้รับการปล่อยตัวแล้ว แล้วก็ที่เหลือก็ยังอยู่ในการควบคุมตัวของตำรวจเช่นเดียวกับมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของไทยเราเนี่ยนะฮะก็พยายามทวงถามว่า
ค่ะ
มีการใช้สารเคมีผสมน้ำที่มีการฉีดไปเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นสารอะไร
ค่ะ
นะฮะ
เนี่ยค่ะนอกเหนือจาก UNHCR ออกมาแถลงการแสดงความไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดค่ะมีเข้ามาเพิ่มเติมนะคะจากทาง
ครับ ครับ
Amnesty International ค่ะออกแถลงการแสดงความไม่เห็นด้วยกับปฏิบัติการสลายการชุมนุมเมื่อวานนี้นะคะโดยทาง Amnesty ก็ระบุว่าการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงกับทางกลุ่มผู้ชุมนุมสะท้อนถึงมาตรการการปราบปรามการประท้วงที่รุนแรงขึ้นอย่างน่าตกใจนะคะ
ครับ
สืบเนื่องจากการใช้กำลังตำรวจของไทยเพื่อสลายการชุมนุมรวมทั้งการใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงผสมสารระคายเคืองและสีย้อมนายมิงยูฮารองผอ.สำนักงานภูมิภาคฝ่ายรณรงค์ Amnesty International ได้ระบุนะคะว่าการใช้กำลังดังกล่าวนั้นเกินกว่าเหตุเพื่อสลายการชุมนุมโดยสงบเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมค่ะและก็ไม่สอดคล้องอย่างสิ้นเชิงกับหลักการตามกฎหมายที่ได้รับการยอมรับในกฎหมายในระดับสากลตามหลักความจำเป็นและหลักการที่ได้สัดส่วนอย่างที่ทางการไทยอ้างนะคะก็มีจดหมายแถลงการออกมานะคะเมื่อช่วงสักครู่ที่ผ่านมานี้เองนะคะ
ครับ ครับขออนุญาตแก้ไขข้อมูลนี้ด้วยนะครับก็คือ
ค่ะ
UNHRC นะฮะ
ค่ะ
มีการแถลงโดยนางสาวราวินาซัมดาซานิ
ค่ะ
โฆษกสำนักงานเพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาตินะครับ
ค่ะซึ่งตอนนี้นะคะทาง Amnesty เองนะคะนอกเหนือจาก UN แล้วนะคะก็มีการให้
ครับ
Amnesty ค่ะมีการเรียกร้องขอให้ทางการไทยค่ะปฏิบัติการตามพันธกิจกรณีระหว่างประเทศของตนและอำนวยความสะดวกในการใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบนะคะซึ่งทางการไทยต้องอนุญาตให้ผู้ชุมนุมโดยสงบสามารถแสดงความคิดเห็นของตัวเองได้โดยไม่ต้องทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มมากไปกว่านี้ด้วยนะคะ
ครับ